สวัสดีครับ มาพบกับ RGconquerer นะครับ คลิปนี้นะฮะก็จะเป็นการเปิดกาชา ไอ ดี หนึ่ง ไอ ดี สอง ไอ ดี สาม กันนั่นเองนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาตามล่าตัวใหม่กันนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวมัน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 นี่มันกลางเดือนแล้วนะ ยังเรียกว่าตัวใหม่อีกเหรอนะฮะเราจะมาตามล่าบราวน์ผู้นำสารกันนั่นเองนะฮะซึ่งวันนี้เราจะมาเปิด ไอ ดี หนึ่ง ไอ ดี สอง และ ไอ ดี สาม นะครับ ซึ่งทั้ง สาม ไอ ดี นี้ในตอนนี้คือผมได้ทำการเปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งบรรยากาศการเปิดเนี่ยผมเปิดตอนคาบวิชาคณิตศาสตร์ตอนประมาณเที่ยงๆนะครับ ใครก็เอาไปทำตามได้นะครับ เผื่อมันจะเป็นผลนะฮะ โอเคครับ เราไปดูบรรยากาศตอนการเปิดกาชากันเลยดีกว่า
ฮีโร่ครบบางกู
แรกอีกแล้ว
กูต้องแลกลัมเบอร์เพื่อความชัวร์อย่างน้อยก็ให้มันไปออกสกิน
<laughs> ออกมาจ้าอัดหน้ามึงเหรอ
เออออกมาจ้า ลัมเบอร์กู
อย่าอย่าเพิ่งชักดิ้นนะไอชา
ชักดิ้นเลย
อ่ะ นอนนอนไปนอนชักดิ้นชักงอเลยเดี๋ยว
โล ฮีโร่กูไม่ครบ
เจมอยากเห็นคนนอนดิ้นยังเดี๋ยวเจม
ขอ legend ขึ้นไปกูไม่วางเลยขอ legend ขึ้นไป
ไม่มึงเอา heroic ก็พอเฮ้ยไม่มี
limited
เอาเป็น limited เขียวก็พอแล้วกัน รอปองเข้าเหรอ
ฟองเข้ามันจะเป็น
ไซมอนมันเป็นนักสู้
ได้ตาอัญเชิญมาแล้วก็ดูว่าขาด skin ไหนก็มาเติม
ไซมอนมันเป็นนักสู้
เยอะแล้วก็สามเจ็ดศูนย์แล้วที่ที่เป็น
เฮ้ย การันตี skin ดีๆอ่ะว่างั้นเถอะ
ไม่ limited เขียวขึ้นไปอะไม่ใช่ heroic heroic ขาดเงิน
อ๋อไอ้ไอ้กล่องร้อยเก้าสิบ
กูมีสามอัน
อะไร
สามอันกูมีแต่กูมีหมดแล้ว
ตาย ไม่ไม่ต้องไม่ต้องแลกแล้วมึง
ไม่ต้องแลกมึงจะไปทำอะไร
เพชรแดงอ่ะ
ได้ต้องเดี๋ยว
ได้เพชรแดงยาวๆเลย ดีเทอร์มิแนน
เสร็จแล้วใช่ไหม
ไม่เสร็จทีครับ
ยังครับยังครับ
ยังครับ
หลับหมดแล้ว
ไม่มีเลยครับคนหลับ
ไม่มีเลยไม่มีคนหลับเลยเร็ว
ใช่ครับ
เดี๋ยวเสร็จอันนี้เร็ว
กลับบ้าน
บ้าน
กลับบ้าน
บ้านเย
เย้้
ครับ ไม่สบายครับไม่สบาย
เป็นห้องที่
น่ารักที่สุด น่ารักที่สุดแล้ว
เข้าใจง่าย
รู้ใจครูอยู่แล้ว
คือแบบว่าเป็นคำที่พูดออกมาเองหมดเลย อยากเป็นเด็กยังไงพูดออกมา
เด็กดีครับเด็กดี
อยากเป็นเด็ก
เด็กดีเด็กดี ดีเกินไป
อ่ะ มา จะตัดแล้วนะแถวหนึ่งหลักหนึ่ง ตัดแถวที่หนึ่งตัดหลักที่หนึ่งเหลือ
สี่สี่สามสอง
หนึ่งสี่
เออ
สามสองตัดแถวหนึ่งหลักสองเหลือ
ลบสามสี่
ลบสามสี่ห้าสองตัดแถวหนึ่งหลักสามเหลือ ลบสามหนึ่งห้าสามได้ตามเสียง
อ่า อ่า สุดยอดไปเลย
ครับ มาที่หนึ่งของใครอ่ะ
สบายใจละ
ของใครอ่ะ
สบายใจละ
มาคุยกันหมดเลย
ฮะ
เอาเลือกปากกาเอามาอีก
ครับ
ไม่ทำครับ อุ้ยห้าหกห้าหก โอ้ว
เอ็มหนึ่งหนึ่งใครเขียน
ฮะ
เอ็มหนึ่งหนึ่ง
ฮะ
เอ็มหนึ่งหนึ่งต้องเขียนไหม
เอ็มหนึ่งหนึ่งกูนี่แหละ
กูเขียนด้วยดิ
ทำไมอ่ะ
เขียนด้วยได้เดี๋ยวไม่รู้ เดี๋ยวผมให้คะแนนไม่ถูก
<laughs>
อันนี้เหรอ
เอ็มหนึ่งหนึ่ง
โอ้โห เออหลังจากนี้น้องยาวยันชิดมันละ
ไม่รีวิว
อะไรลบอะไรเขียนด้วยอะไรลบอะไร
จบได้ลองไปตีดูดิ
เดี๋ยวบอกไม่เป็นไรจบไม่ได้ยัดบี
มึงยัดยัดเอง
โอไฟเตอร์
รู้สึกว่าวันนี้ for you คิวเยอะแฮะใช่ปะนาน ไม่เดี๋ยวเราเรามาเฮข้ามคันนี้อะไรกันเราได้สกินดีๆแล้วเราเออเฮข้ามคันนี้
ไม่เชื่อว่าจะได้ skin ดีเชื่อว่าจะได้ยีเลย
กูเชื่อว่ากูจะได้ limited เขียว
นิ้วครับ รีมูแล้วเหรอ ไปกินข้าวขาหมูแล้วเหรอ
เฮ้ย อะไรอย่าง
ฝนตกนี่เหรอฝนตก
ต้องให้ครูกดสามร้อยสักทีอาจารย์
ฝนตกไม่ต้องไปแล้ว เครื่องเขียนข้าวอะไรอ่ะ อะไรเครื่องเขาเขียนอะไรอยู่อ่ะ
ลีโอนาร์ดตอผุด
แล้วทำไมลงปกติ ใช่ อันนี้ลงยี่สิบ
อะไรนะ อะไรวะ สู้ๆออโต้คลิกไง อ่ะ มาเว้ย เหี้ย โอ้ว่ะมาว่ะไอดีสองว่ะ ฮะ ไอดีหลักปล่อยตายไปตายเหี้ยครับปั้นอามาไปหรอ
ของของของคนอื่นเขาอาจจะสอนว่า
ฮะแม็กแล้ว
คูณลงเป็นบวกคูณขึ้นติดลบใช่ไหม
แล้วก็ตาย
ตาย
จะกินอะไร
กูชิวได้แหละกูว่าชิว
อีกทีก็เมษา อีกทีก็เมษาปีหน้า
ชิวอ่ะ
กูจะจำไว้ว่ากูจะไม่เปิดกาชา
โอ้ โอ้โหโอ้โหง่ายจังเลยง่ายจังเลย สาม เออจบแล้วกูไม่ต้องตามล่าแล้ว โอเคครับก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับบรรยากาศการเปิดกาชาก็ดูวุ่นวายซะทีเดียวเลยแหละครับเพราะว่า ผมก็ ไม่ได้แอบครูเล่นเลยนะครับผมก็เปิดตรงๆเลยครับครูก็ไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้วนะครับเพราะผม ระดับปวสอยู่แล้วเนาะผมก็รู้ได้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำแล้วก็รู้แค่ว่าเล่นเกมในคาบ แล้วก็นั่งปั่นครูไปเรื่อยๆนะครับครูวิชานี้เป็น friendly กับผมอะ friendly กับห้องเรามากๆเลยนะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะฮะสำหรับผมนะฮะก็ได้ทำการเปิดกาชาไปในคลิปนี้แล้วนะครับซึ่ง คืออันนี้ผมกลับมาอัดที่บ้านอีกทีหนึ่งเพราะว่าไม่อยากรบกวนที่ห้องเลยนะครับตอนตอนนี้คือ ไอ ดี สาม ก็ได้ทำการปั้นขึ้น hyper เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้ดีกว่าไว้ ไอ ดี สาม นี้ก็ ไอ ดี สาม ได้นะฮะ ไอ ดี สาม พันปั้น max แน่ๆครับสำหรับคลิปในวันนี้นะฮะก็ไว้เจอกันใหม่กันในคลิปต่อๆไปนะครับผมก็อนุญาตไปปั้นตัวนี้กันก่อนในหลังไมค์นะฮะโอเคเอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ